สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะกินกันเองที่บ้านนะคะ ทำกันได้ง่ายๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ขั้นตอนแรกเราเอากระหล่ำมาหั่นเป็นฝอยๆนะคะ หั่นตามปริมาณที่เราจะทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็กะกะเอาเนาะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ภาชนะเก็บพักไว้คอย และทำขั้นตอนตอนต่อไป เอาแครอทมาหั่นนะคะ ปอกเปลือกก่อน ล้างน้ำ สิ่งสำคัญเลยเราต้องล้างผักนะคะ วันนี้เราใช้แครอทสองหัว เราจะขูดเป็นเส้นบางๆ คล้ายๆเส้นของมะละกอที่เราใช้ตำส้มตำกันทั่วไปเนาะ เราจะไม่ขูดแครอทยาวมาก เดี๋ยวเราจะห่อลำบาก เสร็จแล้วเราก็เก็บแครอทใส่ภาชนะหรือชาม ไว้รอขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วใส่ภาชนะหรือถ้วยใส่ตู้เย็นไว้รอเลยจ้า ต่อไปเราก็จะมาสับกระเทียมให้ละเอียดกันนะคะ อันนี้เอาที่ชอบเลยค่ะ ชอบกระเทียมมากใช้มากเลยจ้ะ เรามาทำขั้นตอนในการผัดได้เลยจ้ะ ใส่ไก่ไว้ในกระทะที่ร้อนปานกลาง พอไก่สุกเราก็จะใส่วุ้นเส้น ใส่แครอท ใส่กะหล่ำที่เราหั่นลงไป เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวรสดีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากัน อย่าให้สุกมากนะคะ ปานกลางเพราะว่าผักจะเละ พักทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึงนะคะ สีสันสดใส น่าทานมากใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนแกะแผ่นปอเปี๊ยะก่อนเนาะ เราต้องแกะออกจากกันเพื่อสะดวกในการทำจะได้เร็วขึ้น ขั้นตอนนี้เราต้องรีบนิดนึงนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแผ่นจะแห้ง แต่เราก็ต้องระวังนิดนึง เพราะถ้าแผ่นขาดแล้วเราจะทำให้เสียแผ่นปอเปี๊ยะได้เนาะ แล้วจะไม่สวยแผ่นจะแตก อย่าลืมว่าเราต้องใช้พลาสติกคลุมแผ่นปอเปี๊ยะ หลังจากที่เราฉีกแผ่นปอเปี๊ยะแล้ว ถ้าไม่งั้นจะแห้ง เพราะเราต้องใช้เวลาในการห่อพอประมาณเหมือนกัน เราลงมือห่อกันเลยค่ะ กุ้งลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือเราต้องมีไข่ไว้เพื่อทาแผ่นปอเปี๊ยะเนาะ เพื่อให้มันแผ่นติดกัน ลืมบอกไป ไส้ที่เราใส่ปอเปี๊ยะเราจะใส่พอประมาณนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไส้อาจจะแตกได้ เพราะวันนี้เราใช้แผ่นแบบแผ่นเล็ก ก็จะห่อยากนิดนึง วันนี้กุ้งทำแผ่นเล็กประมาณ สามสิบ ชิ้น ทานสามคน ตอนบ่ายๆ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนทอดจะเร่งไฟแรง ถ้าไม่งั้นจะไหม้
สำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วมีคำแนะนำติชม ก็ฝากคำติชมมาได้นะคะ เดี๋ยววันหน้ากุ้งจะหาเมนูบ้านๆที่ทำง่ายๆมาฝากเพื่อนๆอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ